การให้เป็นสิ่งที่มีค่า แต่ถ้าเราให้ผิดคน ผิดที่ ผิดเวลา คุณค่ามันจะหมดไปทันที เวลาที่เราให้คำแนะนำกับคนที่เขาไม่อยากได้ เขาก็หาว่าเราไปยุ่งเรื่องของเขา ให้เงินกับคนที่เขาไม่ต้องการ เขาก็หาว่าเราดูถูกเขา ให้ความรักกับคนที่เขาไม่มีใจให้ เขาก็หาว่าเราเป็นตัวน่ารำคาญ ก็ในเมื่อเขาไม่ได้มองเห็นความสำคัญในสิ่งที่เรามอบให้เลย ก็จงอย่าพยายามยัดเยียดความปรารถนาดีให้กับคนที่เขาไม่ได้ต้องการมัน เก็บความรู้สึกดีๆนั้นไว้ เก็บเอาไว้ในส่วนลึกของหัวใจ เก็บมันเอาไว้ให้กับคนที่เขาต้องการมันดีกว่า จงจำไว้ว่า ทุกครั้งที่เราจะมอบอะไรให้กับใคร ก็จงมอบให้กับคนที่เขาต้องการมัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามอบสิ่งดีๆ ความปรารถนาดี ให้กับคนที่เขาต้องการมัน คุณค่าและความสุขมันจะเพิ่มพูนขึ้นทันที และที่สุดเราก็จะไม่เจ็บ